แบบนี้ มาไม้ตีต้นไหนวะลงสวน
ก่อนข้างหน้าเป็นเป็นเป็นข้างหลังตอนนี้
ครับ
นี่ไหนไหนเลย
มากี่ปีแล้วหลวงปู่ตอนนั้น
กี่ปีแล้วหลวงปู่ตอนที่มาหาหลวงปู่ทิมอ่ะ หลวงปู่บวชปีศูนย์เก้าอ่ะ
อ๋อ
มา
สิบปีสิบหาแล้วตอนนั้น
มามามาประมาณช่วงพศสิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้า
หลังจากบวชได้ห้าหกพรรษา
อ๋อ
สิบสอง สิบเจ็ด
โอ้ โอ้งานปิดทองพุทธมิตรสิบเจ็ดใช่ไหมหลวงปู่ แล้วหลังจากหลวงปู่ก็หลวงปู่ทิมก็มรณะปีสิบแปดมั้ง
เจ็ดสิบแปด
ครับปู่หลวงปู่มางาน
ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้พื้นที่อะนะหลวงปู่นะ
ไม่
เป็นป่าไหมหลวงปู่
เป็นป่าปะ ต้นไม้เยอะปะ
ผมว่า
อืม
ก็เป็นระบบสมัยก่อนไม่ดังอ่ะเนาะ
ครับ
ผม
อ๋อแล้วเมื่อก่อนหลวงปู่ทิมใจดีไหมหลวงปู่
นี่ แต่มาปั๊บต้องคุยแกก่อนมาคุยแกก่อนมานั่ง
โอ้
อืม <laughs> เออ
<laughs> ไอ้ปู่ทิมท่านฉันหมากไหมหลวงปู่
ดีก็มา
ฉันหมากด้วยใช่ไหม
ไหนอีกอ่ะทำได้
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าหน่อยหลวงปู่
ครับ
ถ่าย ตอนรบกวนหลวงปู่ถ่ายสักแป๊บนึง มาพี่ขวัญชัยมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงจะได้มั้ย นั่งนั่ง เอ๊ะไม่ใช่เรา เรานั่งเรานั่งเราไม่ ได้หลวงปู่นั่ง
ถ่ายภาพรวม
อาจารย์สวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ไหมพี่วี
ได้ครับแล้วเราก็ยองยองเอาที่เหลือ
เนาะเอายองๆเลยนะ เอาพี่
เข้าเลยครับเข้าเลย
เอาเลยหลวงปู่ได้ไม่ต้องตากแดดมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเกรียม
มาเข้ามาที่
มามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาเข้ามาเข้ามาทุกคนนะ
เดี๋ยว
เอาทีเดียวเลย
ถ่ายภาพรวมไปเลยครับ
ถ่ายภาพรวมไปเลยหลวงปู่ได้ไม่ต้องนั่งนานเดี๋ยว
จะได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวหลวงปู่ร้อนนั่งนาน
เอามาเร็ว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 
มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาหมด ลงหมู่กันเดี๋ยวหลวงปู่ร้อนเดี๋ยวเข้าวัดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว นั่งล่างล่าง
ทันไหมทันไหมได้เต็มไหม
กล้องผมต้องถอยอีกอะมันติดหมดทุกคนเลย ไม่เป็นไรถ่ายถ่ายกล้องเล็ก
เหลือครับ เหลือเฟือ
ละได้เทียบ
ขอเข้าสักคนหนึ่ง
เอาได้ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย ให้ให้
เดี๋ยวไม่หล่อ
อันนี้เหรียญรุ่นอะไรครับ
อ๋ออันนี้เจริญพรครับ วัดเขาหวายครับหลวงพ่อสิงห์
เจริญพรวัดเขาหวายหลวงพ่ออะไรครับ
เออหลวงเนี่ยเนี่ยครับองค์นี้ครับ
ชื่อชื่อ
<laughs> ชื่อหลวงพ่อสิงห์วัดเขาหวายครับ
พ่ออะไรนะ
วัดเขาหวาย
ปู่สิงห์วัดเขาหวาย
ครับเป็นบ้านค่ายนี่ครับทางยี่สิบครับเนี่ยวันนี้จะจัดพิเศษบ่ายโมงครับเติมพิเศษ
โปรโมท บ่ายโมงวันไหนครับวันนี้ครับ
วันนี้
วันนี้บ่ายโมงนะที่โบสถ
ใช่มีมีแต่แจกด้วยครับหลังเสร็จพิธี
ครับผม มีเดี๋ยวแจกด้วยนะ
ครับ
อ่าวัดละหารไร่โปรโมทให้แล้วครับ
ครับหลวงพ่อรวยมับตะพุธก็มา
พ่อรวยก็มานะไปหา
หลวงพ่อรัดวัดป่าหวายก็มา หลวงพ่อหลวง
พ่ออะไรนะครับ
หลวงปู่เปวัดเจ็ดลูกเนินก็มา
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะวีระ
หลวงปู่เหินก็มา
ปู่เปไว้ด้วยนะ ครับ
ครับผม
ใครสนใจก็ไปนะครับวันนี้
ครับขอบคุณมากครับผมพอดีมาไหว้ขอพรหลวงปู่ทิมก่อน
ครับผม อ่าสาธุครับ
ขอขออีกรูปขออีกรูป
<laughs> ขอรูปไหมอ่ะ เพจวัดรหัสไล่นะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ใหญ่เห็นอะไรไง ฝันได้ไง
อันนี้ไม่ประสบมาทำบุญยังไง
บุญเป็นเจ้าภาพไม่ไอ้นนท์เอาเม็ดประสบมาด้วยนะเว้ยเจ้าเจ้าภาพเม็ดประสบหนึ่งหมื่นบาท เนี่ยนะอ๋อเม็ดประสบที่ตาใหญ่จับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทเป็นเจ้าภาพลงสมุดไว้ แล้วก็จะได้พระชุดนี้
อ่ะ
เท่า
งั้นเป็นเจ้าภาพเม็ดประสบเม็ดหนึ่ง
หนึ่งเม็ดแล้วนี่เลยครับ ลงสมุดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวก็
เอาป่ะหรือคนละครึ่งคนละห้าพันเอาป่ะเอาป่ะ
เดี๋ยวเขียน เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนก้อนทองนี่ด้วย
เอาเป็นก็เป็นก๊อฟกับพักดีไป
ใช่
เอาป่ะเม็ดเม็ดหนึ่งคนละครึ่งอ่ะ
เรามาด้วยกันนะ
อืม เนี่ย มีห้าร้อยห้าสิบเก้าเม็ด
สุภกิจพม่าและครอบครัวแล้วก็พักดีนั่นที่พักดีพันเอาผมออกไปก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยว
เอา
ลูกเขียนอะไรแล้วเอาหนังสือเขียนข้าวก็ได้
เขียนก่อน
ใครเขียนได้สวยเขียนนะ
เขียนแล้ว
อืม
เขียนไว้
จะทำร่วมกัน
หน้าจดต่อเลยเปล่า จดต่อเลยเปล่า นี่จดต่อเลยป่ะเนี่ย ครั้งที่เก้า ต่อนี้เลยป่ะ
ครับนะก็กอบ
เมื่อ
เดี๋ยว
ลพบุรีมาเป็นเจ้าภาพ
ครั้งนี้ครั้งที่เก้าเลย
เม็ดพระศกนะครับ ผ้าใหญ่
อ๋อแล้วแล้ววันที่เก้า
นะเม็ดเม็ดพระศกก็จะอยู่ด้านบนนะฮะนะเขาปิดไว้เนี่ยสองเม็ดแล้วนะ
เปล่าวันนี้ผม ตาหล่อครั้งที่เก้า หล่อเนี่ยเป็นพระหัตถ์ แต่ว่าไอ้ที่เราทำเม็ดประสบเนี่ยเขาก็หล่อเม็ดประสบด้วยแต่ชื่อเราเนี่ยจดไว้เพื่อจะไป จะไปจะหลับเดี๋ยวตอนที่ว่าประกอบอ่ะที่เราจดจดลงไว้ก่อน
อ่า ก็วันนั้นที่ผมมาขอทุกคน
อ่าใช่ที่ว่าเก็บไอ้ เอ่อทองไว้
เอาจบกันคุณพักดี
ไหนว่าที่เก็บทองล้นนั่นน่ะ
จบแล้วครอบครัวเลยจบ
เราตายเราก็จะมาทำบุญที่เป็น ที่ตายบอกว่าขออุทิศบุญนี้ให้กับปู่ย่าตายาย
ไอ้นนท์บอกว่าไม่อยากตอบคำถามเลย
นี่ครับลุง ครับพี่วีมาด้วยกันแล้วไม่แล้วไม่ไปเขียนด้วย
เจ้าภาพเม็ดพระศก
ให้
ลิฟต์ประดิษฐานที่ไหน
พี่วี พี่วีและทีมงานเขียนด้วยดิ
เอาเอา ไม่เป็นไร
มาด้วยกันแหละมาด้วยกันเลย
เข้ามาเลยพี่ถือทองก้อนไปด้วยเข้ามาเลยครับพี่
มาพี่เดชเข้ามาเข้ามา
ให้มันดูอบอุ่นหน่อยครับ แค่นี้ก็อุ่นพอแล้วใช่ไหม
เอาเร็วเร็วเร็วมาก่อนเร็วมาเร็ว
พี่แดงว่าตรงหลวงปู่จะไปองค์ตรง อ่าเดี๋ยว
เอาวิ่ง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 
ขอทางวัดเก็บ
ฟิล์มฟิล์มมาก่อนฟ้า
ภาพไปตั้งหนึ่งภาพนะไป
ครับผม
ฟ้ามานี่ก่อน
ส่งเจ้าวาด
มามา
เร็วเร็ว เร็วเขาร้อน
เขาหลังใส่เกงขายาวเหมือนไอ้เด็กคนเนี้ย ไอ้เด็กคนนี้ เมื่องานกฐินจะปรับแล้วเด็กคนนี้ไปนั่งหน้าใส่ขาสั้น
อ่าโอเคนะครับหนึ่งสองสาม ยิ้มครับตาโตๆเลยครับสมตาหยีหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอกล้อง
เห็นป่ะรอบที่แล้วเรามาเอามาเอาทองแท่งรอบนี้เรามาเอา เนี่ย รู้ป่ะรอบที่แล้วใคร เอาเหล็กแพ็ค